ดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาซุปหน่อไม้กัน เอา ซุปบักเขือกันนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ เดี๋ยวค่ะ ใส่พริกไม่ 4 เม็ดค่ะพี่น้องนะคะ ซุปบักเขือกินข้าวเช้าค่ะพี่น้อง ซุปมะเขือนะคะ โขลกพริกค่ะพี่น้องค่ะ พริก 4 เม็ดค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่มะเขือนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่ โขลก เราต้องโขลกให้ละเอียดหน่อยนะคะพี่น้อง เฮาบ่มักแบบคลุคีรี มันเป็นตาย้านนะคะ โขลก ต้องโขลกให้มันละเอียดระดับหนึ่งค่ะ ถ้าละเอียดหลายแท้ๆ ก็บ่น่ากินอีกค่ะพี่น้อง คือให้พอดีค่ะ พอประมาณ บ่มันชิ้นใหญ่โคโลเคเลน่าเกลียด หรือถ้าเละก็ไม่น่ากินอีก มันเละเกิน ทุกอย่างให้พอดีนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ปลาร้า ใส่น้ำปลานิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ กลัวมันเค็มค่ะ ใส่ชูรสนิดหน่อย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง หอมๆ ใหม่ๆ ค่ะ ค่ะ คนๆ นิดหน่อย น้อง แล้วก็ตามด้วยหอมค่ะ หอมนะคะ ตาเอาถ้วยมาแน่ เอาถ้วยมาให้แน่ เอาถ้วยมาให้เนาะ เอาต่างๆ ใช่ ใช่ เอามา พี่น้องคะ มาพี่น้อง อุ๊ย พี่น้องคะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะ จะแซ่บบ่ แซ่บหลาย